รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็พบกันอีกครั้งครับ นานาสาระกับphayayom Channel วันนี้ก็ผมได้นำกิจกรรมของพี่น้องอาสาสมัครครับ ที่ผลักดันช้างป่าของพื้นที่จังหวัดตราดวันนี้ก็นำกิจกรรมของพี่น้องอาสาสมัครบ้านวัดวงธนาครับร่วมกับเจ้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว คลองเครือหวายและอาสาบ้านหนองมาดอาสาบ้านปะอาครับเข้าตรวจเช็คช้างป่าชุด8ตัวในพื้นที่หมู่4ตำบลหนองบอนครับก็พบว่าออกหากิน
ค่ะวันนี้อาสาพรสวรรค์มณีวงศ์อาสาบ้านวัดวงพัฒนานะคะ วันนี้มาว4ที่ หมู่4ตำบลหนองบอนค่ะ ก็ช้างออกที่ป่ายาง
ครับก็ตามที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปคือก็เป็นอาสาพรสวรรค์มณีวงศ์ครับ ซึ่งเป็น กลุ่มของบ้านวัดวงธนารวมกับหน้าที่ดังที่กล่าวมาในช่วงข้างต้นครับได้ส่วนเป็นชุดของอาสากลุ่มแสงธาราครับก็ร่วมออกตรวจสอบพื้นที่ช้างป่าครับเฝ้าระวังในพื้นที่ดังกล่าวไม่พบรอยช้างป่าครับก็ใช้เวลาในการ เฝ้าระวังตั้งแต่ 18 นาฬิกาครับเป็นต้นไปครับ วันนี้ก็นำกิจกรรมให้ทุกท่านได้ติดตามความคืบหน้านะครับ ส่วนช่วงท้ายก็จะนำกิจกรรมที่ ตอนนี้มีไฟเกิดขึ้นเนื่องจากมีการเผาพื้นที่ครับ
นี่ครับชุดเฝ้าระวังช้างซอยแสงธาราครับ วันนี้มาประชุมกันครับ ออกเลิกผสมเลิก ได้งบใหม่ครับวันนี้ได้ออกงานกัน มาคุยกันเรื่องงบประมาณครับผม พร้อมเช็คช้างป่าครับตรงไหนมีเรียกได้เลยครับ นี่ ครับคนนี้ครับหัวหน้าใหญ่ครับ นี่ครับ เสื้อน้ำเงินนี่ครับ
ตรงไหนมีนอกพื้นที่ไม่ได้นะ
นอกพื้นที่ไม่ได้นะต้องจ่ายค่าเพิ่มครับเติมน้ำมันแพงกว่านั้น เอา ตัดดิ
ครับทีนี้คลิปก็กลุ่มแสงธาราครับก็มีการหยอกเย้ากับชาวแย่สาวแย่ธรรมดาครับการทางก็มีสุขสนานครับ ก็ยินดีทุกเครือข่ายที่ได้ร่วมในการกิจกรรมในครั้งนี้นะก็นำกิจกรรมมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมในช่วงท้ายก็จะมีปัญหาที่ไฟเกิดขึ้นครับพื้นที่กลาง ท่านสามารถ ชมคลิปตรงที่ผม นี่จากคลิปนี้จากเครื่องดูดน้ำบาดาลนะฮะ ไปสักพักหนึ่งจะมีจุดไฟขึ้น ครับ นี่จะเป็นพื้นที่ชุมชน
ตอนนี้วันที่
ที่เห็น
ตอนเวลานอตามในคลิปวิดีโอนะครับ
ที่โคกนาไปวันที่ เมื่อวันที่
มาดูน้ำ
วันที่เกิดเหตุ
จากกระดานเข้าในบ่อระยะทางก็ประมาณ70
เพลิงที่เกิดขึ้นที่นั้นนะ
กิโลร้อนขนาดตอนนี้ ร้อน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 
ระหว่างจากที่ ดูดบาดาลไปถึง บ่อโคกนาก็ความยาวก็ประมาณ70 เมตรนะ เดี๋ยวจะเห็นนะนี่นะเนี่ยช่วงในช่วงนี้ผมถึงโคกหนองนาเนี่ยได้เห็นกลุ่มควันไฟเกิดขึ้นนะซึ่งมาห่างติดกับสวนผมนะ
นู่นครับ จุดฝั่งล่างแหละของ
ครับ เป็น
ติดก็สวนยายอ้อยนั่นแหละ
ต้นเหตุของเพลิงจุดนี้เพราะเราจะเห็นชัดเมนที่ไฟติดครับก็ดังที่เห็น
แถวนั้นแหละ
ก็ได้ นายกผู้ใหญ่บ้านก็ได้ประสาน ส่วนเทศบาลฮะนี่ส่วนนี้เนี่ยที่ท่านเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ
บอยเข้ามาเนี่ยระดาเข้าไปเรียก
อันนี้เป็นต้นเป็นสวนยางพารานะมีการเผาเพื่อจะเตรียม
ระดาไปเรียก ระดา
ปลูกนะแต่ที่จริงแล้วกฎหมายก็ห้ามเผาแล้วนะก็มีความผิดตามกฎหมายครับ
ต้องวิ่งเข้ามาชีดกันฝั่งนี้
ส่วนของภาคเกษตรในส่วนของเกษตรก็ห้ามเผาก็จะไม่มีความการช่วยเหลือต่างๆครับก็มีผิดทั้งปรับทั้งจำคุกนะที่เห็นไว้นะครับ ครับก็ขอต้องขอบคุณเทศบาลตำบลกลางขอบคุณเทศบาลตำบลท่านรากขอบคุณอบต.ตากลุ่มครับในเห็นเมื่อคืนก็ เป็นรองโทนครับหรือเรียกว่ารองวชิระกระต่ายจันทร์ครับเป็นรองนายกอบต.ตำบลท่ากลุ่มครับ ก็เป็นผู้นำที่ทำงานเข้มแข็งที่หลายคนคงรู้จักฮะวชิระกระต่ายจันทร์ก็เป็นแกนนำครับ ของตำบลท่ากลุ่มในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ ขอบคุณทั้งเทศบาลตำบลกลางตำบลรากขอบคุณเจ้าที่ทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันในวันนี้ ก็ดูในภาพรวมก็เนี่ยประมาณสัก 5-6 คนนะ ก็ขอบคุณนายกตำบลกลาง ขอบคุณนายกสุนีบุญล้อมนายกเทศบาลตำบลกลางขอบคุณ นายก จากบนเทศบาลตำบลรากก็ส่งรองมาพร้อมรถน้ำพร้อมเจ้าที่ครับ ขอบคุณ รองโทนหรือรองวชิระกระต่ายจันทร์ครับรองนายกอบต.ตำบลท่ากลุ่มครับขอบคุณทุกท่าน พนักงานทุกภาคส่วนที่มาช่วยกันพุทธิอาสานะขอบทุกท่าน ก็ปรากฏว่านี่ครับตามที่เห็นท่อโดนไฟไหม้ฮะ ทุเรียนเล็ก ก็โดนไฟเช่นกันครับ ก็ต้องพอดีดูดน้ำขึ้นไปก็ต้องปล่อยน้ำชโลม 45-50 นาทีได้ครับ ปุ่มควันขึ้น เพราะว่าเมื่อควันขึ้นเมื่อไฟขึ้นเนี่ย ควันขึ้นลมจะมาที่เป็นลมหมุนครับ อย่างที่เห็นนะ นี่ครับทุเรียนก็โดนไฟครับ
ครับ
เกิดความเสียหายท่อก็
เอาเลยเอาเลย
โดนไฟกันเป็นทุเรียนได้ค่ะดีเงาะกับทุเรียนโต
10กว่าต้นครับ
คุมไว้ก่อนได้ครับ
12ต้น
เราขอบคุณทุกท่านทุกคนจาก ที่เทศบาลตำบลกลางเทศบาลตำบลรากก็อบต.ท่ากลุ่มนะฮะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่มาช่วยกันในครั้งนี้ฮะ ร่วมแรงร่วมใจกันครับ ก็ฝากถึงทุกท่านที่จะเผาก็มีกฎหมายแล้วห้ามเผาแล้วเนี่ยความผิดก็มีตาม ประกาศของจังหวัดของประเทศได้ครับกระทรวงมหาดไทยออกมา เพราะการเผาเป็นการสร้างมลภาวะให้โลกร้อนขึ้นครับอากาศร้อนมากขึ้นครับ ความผิดก็มี ปรับก็มีจำคุกก็มีฮะ นะครับก็ก่อนกลับก็ มาเก็บเงาะไปกินบางส่วนครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนครับก็วันนี้ก็นำกิจกรรม สองกิจกรรมมาพร้อมกันคืออาสาผลักดันช้างป่ากลุ่มแสงธารา กลุ่ม บ้านวัดวงธนาบ้านปะอาบ้านหนองมาดเนาะ แล้วก็เจ้าที่ น้ำตกของแก้วเจ้าที่คลองเครือหวายและทุกภาคส่วนครับ ก็จะนำกิจกรรมดีมา เผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับชมก็อย่าลืมนะก็ติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะจะไม่พลาดกิจกรรมดีสาระกับ
ครับ เอาเลยเอาเลย
phayayom Channel กลุ่มเครือข่ายผลักดันช้างป่าจังหวัดตราดครับ
10 กว่าต้นครับ
ท่านจะไม่พลาดทุกกิจกรรมครับ
12ต้น
เมื่อมีเจ้าหน้าที่อาสาของเราลงในพื้นที่อาสาผลักดันช้างป่าลงพื้นที่จะมีเพจครับเพจผลักดันช้างป่าจังหวัดตราดก็เข้าไปดูไปกดไลค์กดแชร์กันติดตามไว้นะ เพื่อจะไม่พลาดครับก็ดีที่ช้างลงมาตั้งแต่ หนองบอนไล่ลงมาเรื่อย ด่านชุมพล ท่ากลุ่มตะกางครับ จะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของช้างป่าฮะก็ขอบคุณอาสาทุกภาคส่วนจริงนะสำหรับ กิจกรรมหลายครั้งที่ได้ส่งมาขอบคุณ ก็ดีที่วันนี้ที่ เกิดเพลิงไหม้ขึ้นครับ